ใจครับหมุนสามร้อยหกสิบแล้วก็กดลูกลงไปสกายครับศักดิ์นรินทร์บุญธรรมครั้งที่สอง สกายครับโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ส่งเข้า slam back ครับลงไป ขอเสียงปรบมือให้สกายด้วยขอบคุณครับสกาย ขอต่อไปครับสุดปลื้มครับเทพศิรินทร์ส่งเข้าประกวด พัชระเดชากุล อยู่ไหมครับพัชระเดชากุล พัชระเดชากุล ข้ามนะครับหมายเลขสองข้ามไปเลยนะครับต่อไปนพรัตน์เอื้อสัจผลครับ จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนชุดอิด slamdunk ครั้งที่หนึ่ง ชุดอิดโอ้โห slam back ลงไปครับอย่างสวยงามนพรัตน์เอื้อสัจผล ชื่อเล่นชื่อพี่ครับแต่จากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้นพรัตน์ด้วย คนต่อไปครับคุณหนึ่งครับวัดราชบพิตรกฤษแจ่มใส ชุดอิดสตรีทบัส slamdunk ครั้งที่ หนึ่งครับโอ้โห คุณหนึ่งนะครับสูงร้อยเจ็ดสิบสามแต่เทคตัวสูงจริงๆครับ สปริงข้อเท้า จากโรงเรียนวัดราชบพิตรครับโอ้โหสแลมลงไป ขอเสียงปรบมือให้คุณหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ ต่อไปครับคุณหยูครับโรงเรียนสาธิตประสานมิตรครับคุณหยู รอสักครู่นะครับอย่าเพิ่งนะครับคุณหยู พร้อมแล้ว คุณหยูชุดอิด slamdunk ครั้งที่หนึ่งลุย คุณหยูสแลมโอ้โห คุณหยูครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร slamdunk ครั้งสุดท้าย คุณหยูโยนไปข้างหน้าแล้วคุณหยูก็สแลมแม่ลงไปครับขอเสียงปรบมือให้คุณหยูหน่อยครับ มาถึงโรงเรียนอำนวยศิลป์ครับคุณช้างครับรัตภู คุณช้างครับโรงเรียนอำนวยศิลป์ อยู่ไหนครับคุณช้าง
ไอ้หลงเหรอ
คุณช้างไม่อยู่ข้ามนะครับ คุณ โทนี่ครับธีรภพการชนะรัตนพงศ์ โรงเรียนสมุทรสาครบูรณะ อยู่ไหมครับสมุทรสาครบูรณะ ข้ามนะครับ หมายเลขแปดครับอภิวัฒน์พรหมสอนเฟิร์สครับวัดโรงเรียนราชบพิตรครับ อภิวัฒน์พรหมสอนสูงร้อยเจ็ดสิบแปดครับคุณเฟิร์ส ชุดอิสระดังครั้งที่หนึ่ง คุณเฟิร์สครับสแลมลงไปมือเดียว อภิวัฒน์พรหมสอนครับ อายุ สิบห้า ปีเท่านั้นเองครับโอ้โห สูงจริงๆครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด น้ำหนัก หกสิบเจ็ด เฟิร์สโรงเรียนราชบพิตรโอ้โห เฟิร์สจบไปครับมาถึงอลงกรณ์ สินรุ่งโรจน์เรืองโรจน์ครับคุณแม็กอยู่ไหนครับคุณแม็ก วรงกรครับอยู่ไหนครับคุณแม็ก คุณแม็กป่ะครับ อ๋อที่เสื้อเลยนะครับ คุณอลงกรณ์มินรุ่งเรืองโรจน์เงินรุ่งเรืองโรจน์ชุดิต slamdunk ครั้งที่หนึ่งลุย แกเป๋ไปครับเป๋ไปทางซ้ายแล้วก็เล็งไปที่แป้นครับสแลมโอ้โห ควงลูกก่อน อลงกรณ์ครับหมายเลขเก้านะครับคุณแม็กครับอลงกรณ์หมายเลขเก้าหมุนสามร้อยหกสิบแล้วกดลงไป เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้คุณแม็กด้วยนะครับขอบคุณครับคุณแม็กครับ ต่อไปหมายเลขสิบครับคุณบอส วุฒิพงศ์
Yeah, right. Picture that with a Kodak. Or better yet,
นิธิวัฒน์ครับคุณบอสจากมหาวิทยาลัยมหิดล
To my life from negative to positive.
หมายเลขสิบ
I just want you to know that.
คุณ บอส
And tonight, let's enjoy life.
มหิดล University ส่งเข้าประกวดหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบคุณบอสพร้อมแล้วครั้งที่หนึ่ง
พี่ก็แม่ยืนสายดีกว่า
ขอเชิญเอาเปลี่ยนลูกครับ คุณบอสครับสแลมด้านข้างหมุนสามร้อยแล้วกดแม่ไม่ตรงห่วง ครั้งสุดท้ายครับวุฒิพงศ์คุณบอสจากมหาวิทยาลัยมหิดลอายุ สิบแปด ปีหมุนสามร้อยเอากดลงไปตรงแล้วครับขอเสียงปรบมือให้คุณบอสด้วยนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดครับคุณโอม จากมหาวิทยาลัยเอเชีย
Grab, grab somebody sexy, come.
คุณโอมครับไปที่หน้าห่วงกับชุดอิสแลมดังครั้งที่หนึ่ง โยนสองลูกครับสแลมลงไปสวยงามครับแต่ทำอย่างรวดเร็ว จากมหาวิทยาลัยเอเชียชุดอิดเพลงบาส slamdunk ครั้งสุดท้าย คุณโอมครับ วัดน้ำหนักของลูกวีว่าก่อน แล้วคุณโอมก็เลือกโยนไปข้างหน้าแล้วตามขึ้นไปทำแม่เสียจังหวะครับ ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณโอมครับจากมหาวิทยาลัยเอเชียอยู่ย่านเพชรเกษมก็แล้วเลยโอ้โหสมบูรณ์ครับสวยงามมากครับคุณโอม มาถึงโรงเรียนทิวไผ่งามครับคุณพานุเดช คุณ ช่วงนะครับคุณก้องครับคุณก้อง